แม้แต่วันเกิด MadamPam ก็ต้องไปทำงานครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แบบเล็กๆให้ MadamPam ในฐานะวันเกิดของ MadamPam วันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับ เดี๋ยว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 เมียจ๋า
อะไร
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร
อย่าเพิ่งออกไปทำงาน
อ๋อลืมกระเป๋า
วันนี้วันเกิดเธอ
แล้ว
มานี่สิฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
กูไม่ค่อยไว้ใจเลยเนี่ยดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยฮะ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวจะพาไปเป่าเทียน
เราต้องไปทำงานนะ
เมียจ๋ามานั่งมานั่งมานั่งเร็วมานั่งมานั่งมานั่ง
เนี่ยอะไรเนี่ย
Happy birthday to you เดี๋ยวเดี๋ยวฉันลืมจุดเทียน
กูจุดเองก็ได้
ตัว H ย่อมาจากอะไรรู้ไหม
เฮีย
<laughs> Happy
อ่า
แล้วก็ birth แล้วก็ day
ดี
ใช่ก็คือสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเมียจ๋าเค้กนี่เป็นเค้กพิเศษมากเลย เค้กที่หมอโทนี่ให้มาในวันตรุษจีน
ซึ่งกูก็จะบอกว่ามันคุ้นคุ้น คือผัวกูมึงไม่คิดลงทุนอะไรเลยใช่ไหม
<laughs> ก็มันเหลือในตู้เย็นจะสั่งใหม่ทำไมล่ะ
หรอ
ใช่จะอัดเตรียมตัวร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะ
ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณหมอโทนี่ด้วยนะคะที่ส่งเค้กมาให้นะคะแต่เราต้องจับน้องลักกี้ไว้ก่อนเดี๋ยวลักกี้เข้าไฟไหม้นะคะ
อะไรเลยน้ำตาเทียนหยดใหญ่เลยอ่ะ Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่า
Happy birthday to you
จากส้มสุกกลายเป็นส้มเน่าเลยอ่ะ
ก็ได้กินคนเดียวไงเลียก่อน
<laughs> วันเกิดปีนี้ขอให้เมียมีความสุขมากๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
และที่สำคัญคือฉันไม่ได้มาตัวเปล่า
อะไรอะ
ฉันมาพร้อมกับของขวัญวันเกิดสุดวิเศษ
อะไร
เซอร์ไพรส์นี่
รองเท้า
ลองวางกับโต๊ะดู
<laughs> รองเท้าแก้วซินเดอเรลล่ามึงก็ต้องเด่นเหรอไม่เด่นไปกว่ากูแล้วล่ะซินเดอเรลล่า
กลางค่ำกลางคืนน่ะฉันกลัวเธอเดินมืดๆแล้วไม่เด่น
ฮะมึงไม่เอาซีดีห้อยที่ตูดกูเลยล่ะ
<laughs> รู้ไหมว่าตอนสั่งฉันสั่งไซส์ไหน
ฮะ ไซส์อะไร
ฉันเอาไซส์ใหญ่สุดให้เธอเลยมีใหญ่เท่าไหนเอามาเลย
อ๋อไม่น่าละไซส์42เลยเชีย
<laughs>
ก็ไหวอยู่เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณวิทย์นะคะวันนี้ก็เป็นการครบรอบกัน18ครั้งแล้วที่เราเนี่ยได้ฉลองแล้วก็อยู่ร่วมกันแล้วก็รวมถึงลักกี้ด้วยลักกี้อยู่กับเรามาเนี่ย15ปีแล้วค่ะ ส่วนอันเนี้ย5เดือน
โอ้บ้านรกยังอุตส่าห์ผายมือไปหาอีกอ่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณพี่หมอโทนี่นะคะไม่ได้ขอบคุณผัวขอบคุณหมอโทนี่เพราะหมอโทนี่เป็นคนเอามาให้
<laughs> ไหนป้อนผัวบ้างสิ ไม่เอาไม่กิน
<laughs>
โลลี่ป๊อปเหรอนั่น
lollipop ดูดตีนะจริงดูด
อาม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นขอให้แม่ๆทุกคนนะคะช่วยอวยพรวันเกิดให้น้องแพมหน่อยแล้วกันนะคะไม่ต้องให้ของขวัญอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่ติดตามชม MadamPam แค่รัก MadamPam แค่เอ็นดู MadamPam เหมือนเดิม MadamPam ก็ดีใจแล้วนะคะก่อน
เดี๋ยวแฟนคลับก็น้อยใจหรอกเพราะแฟนคลับไม่ได้มีแต่แม่ๆนะมีพี่ๆน้องๆ
อะไรอีกอะ พี่ๆน้องๆด้วยรวมถึงทุกคนเลยแม้แต่แม่กูเนี่ยยังไม่ดูกูเลยนะคะโทรไปแม่ก็เล่นไพ่เอาเป็นว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นขอให้แพมเนี่ยได้มีความรักจากทุกคนแล้วกันนะคะเอาตรงๆเหอะในชีวิตนี้แพมไม่เคยมีงานวันเกิดเป็นของตัวเองเลยซึ่งเพราะบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์เพื่อนก็ไม่ค่อยมีอยากจัดงานวันเกิดแม่ก็บอกว่าสิ้นเปลืองพ่อโกเฮงก็บอกว่าสิ้นเปลืองดังนั้นอยากให้ทุกคนนะคะร่วมแสดงความยินดีครบรอบ29
<laughs>
ปีของ MadamPam แล้วนะคะขอให้น้องแพมก้าวหน้าต่อไปผัวรักผัว
ครบรอบกี่ปีนะครบรอบกี่ปีนะ
เอ้ย39 39 ปีเอาเป็นว่า39 ปีแล้วนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยอวยพรให้น้องแพมก้าวหน้าด้วยนะคะให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและมั่นใจนะคะให้ทำงานแบบว่าเฮงๆปังๆนะคะและขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะรักทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็รักผัวด้วยค่ะ
อดทนหน่อยนะจ๊ะเมียจ๋าอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็40แล้ว
คิดว่าอีกหน่อยก็เงินทับลงมาตายแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะคร
มีคัวามสุขมากๆนะคะ
บ
สวัสดีค่ะ